เออ ลูกข่อยได้ บ่แม่นลูกเจ้าได้ เจ้าเอาไปผิด เอาลูกไปผิด บ่แม่น เออ บ่แม่นลูก บ่แม่นลูกนางนุช
เป็นลูกแม่ใหญ่นี่
ลูก ขอให้ลูกนางสมควรเด้อ ให้เอามาคืนได้ เจ้าเอาไปผิดได้ ลูกข่อยได้อันนั้น ให้เอาคืนมา มันบ่แม่นลูกนางนุชได้ ลูกนางสมควร ลูกพ่อใหญ่ชาติได้ ให้เอาคืนมา
จะเอาไปผิดเด้อ
จะเอาไปผิดเด้อ จะเอาไปผิดเด้อ
เอาไปผิดนะ
ลูกข่อยเด้อ จะเอาไปผิด เอาคืนมาส่งไวๆ แน่เด้อ
เอามาส่งมื้อนี้ล่ะ
เออ ให้เอามาส่งมื้อนี้ล่ะ บอกขอให้น้องชมพู่ไปดี ไปดี ขึ้นสวรรค์อย่ามากลัวกลัวกับคนชั่วเลย มันชั่วสุดๆ มันไม่ใช่คนแล้ว ยายว่านะ มันไม่ใช่คน แม่ว่าไม่ต้องขึ้นไปหรอก ขึ้นไปมันก็ไม่ถึง ไปถึงไปเห็นสภาพอย่างนั้น มันจะเป็นยังไง
ไม่ตายไปเลย
นั่นแหละ นั่นแหละ ใครจะหามลงมาอีก ถ้าตายปกตินะ ตายแบบป่วยตายนี่ มันก็น่าจะเป็นเหมือนลุงพลว่า
น่าไปอยู่ ใช่
น่าไปอยู่ แต่ตายอย่างนี้มันก็ มันทำใจไม่ได้ ไปล้างเลย
ทำไมยายไม่ล้างหน้าศพน้อง
ไปเห็นน้องนะ กลัวทำใจไม่ได้ไง กลัวจะฟุบกับน้องไง มันทำใจไม่ได้ ช็อก แต่พ่อมันก็ช็อกอยู่แล้วใช่ไหม ตอนเมื่อเห็นศพน้องอะ มันก็ช็อกแล้ว อย่าไปดูเลย ผมนี่แหละไป
ก็คือลุงพลนี่แหละ
ใช่
ก็เลยไปเรียกลุงพลมา
ค่ะ ก็มาอยู่นี่แหละ ก็มารวมกันอยู่
เขาบอกลุงพลเขานอนอยู่แล้วมีคนไปเรียกว่า
อุ้ย ไม่
อุ้ย อะไรล่ะ
นอนอยู่แถวนี้แหละ
ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ
กันหมดนี่แหละ
ถ้านอนก็นอนอยู่แถวๆ นี้
ผมนอนหลับอยู่ เขาไปปลุกผมให้ขึ้นมา แล้วให้ผมพาน้องชมพู่มาที่กรุงเทพฯ
อ้าว เขาบอกตอนแรกลุงเสนอตัวเอง
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เสนอ เขาไม่ได้เสนอผมตัว
ลุงเสนอตัวเองป่ะวันนั้นที่จะ
ไม่ได้เสนอครับ ผมนอนอยู่
เขาไปเรียกมา
เขาไปเรียกมาบอกพาชมพู่ไปผ่าหน่อย เขาบอกเขาไม่สะดวก
โอ้ย ก็ไม่รู้จะสงใครใส่ใคร บ้านเราก็พี่น้องกันทั้งนั้น
กลัวไหมว่าหลานจะ ขอโทษนะฮะ กลัวไหมหลานจะตายฟรี
กลัว กลัวมากเลยล่ะ กลัว
กลัวไหม
กลัวน้องจะตาย
กลัวครับ ถ้าครอบครัวแตกแยกไปเนี่ยผมกลัวมาก ผมก็มีความกังวลว่าหลานผมอ่ะจะตายฟรี ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเหตุการณ์มันวนอยู่แค่ครอบครัวเนี่ย จริงๆอ่ะผมไม่อยากแสดงความคิดเห็นนะครับ เรื่องนี้
ลูกหลานข่อยมันมีผิดทุกคนนั่นล่ะ ถ้าไปบ่จุ่มบ่จุ่มในโลด ลูกหลานข่อย มันมีผิดทุกคนนั่นล่ะ ถ้าไปบ่จุ่มบ่จุ่มในโลด จับไปเลย หลานข่อยเสีย หลานข่อยตาย ก็ยังสิมาจับคนแต่เฮือนอยู่ หีบจับไปเลย จับไปฆ่าเบิดโคตรนี่โลด
มันก็คือมาพุ่งเป้าญาติพี่น้องเจ้าของ
เกิดใหม่ อย่าให้พบให้เจอคนร้ายอีกอย่างนี้เลย ขอให้ได้จับคนร้ายได้เร็วๆ ที่สุด ไปเห็นที่เขาทิ้งไว้ตรงถ้ำน่ะ หลาน โอ้ย ปล่อยน้องทิ้งคนเดียว ให้ตายคนเดียว มันก็ร้อน มันก็แดด อะไรใครจะทนได้ คนใหญ่คนโตเราก็ตาย ถ้าเป็นอย่างนี้น้ำก็ไม่ได้กิน สงสาร กอดกันทุกวัน ตอนเช้ามาก็เรียก พ่อเฒ่า พ่อเฒ่า วันนี้ไม่เห็นหลานอีกแล้ว